สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
ครับ
สำบายดีจ้า
มันต้องมีดีจังหน่อยเด้จ้า
ครับ
พี่น้องแฟนเพลงทั้งสปปลาวครับพวกเฮาชาว ROCK 800,000ผมสนุกสิงห์มาศอาสยาม แล้วก็
ผมนันทนากรครับ
แล้วก็จ้า ROCK 800,000อาสยามจ้า
ส่วนพี่นนท์ติดภารกิจมาบ่ได้ครับ เพื่อมายืนยันพี่น้องแฟนเพลงชาวสปปลาวว่าทีมงาน
ครับ
ROCK 800,000พอพี่น้องทั้งงานประเพณีวัดภู
ครับ
สปปลาว
ค่ะ
ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2556 พี่น้องเบิงความมวลซืนสนุกสนานครับ
กุมภาพันธ์
ROCK 800,000เต็มวง มีหลากหลายความสุขว่าจะเป็น
บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยากสิม่วนแบบสไตล์ลำซิ่งกับไปม่วนกับน้องจ๋าได้หรือว่าอยากสิ วัยรุ่นแน่กับไปทางพี่นั่นหรือว่าอยาก ผู้สาวสำไยไว้ทองนี่ก็ไปม่วนกับพี่สนุกได้เด้อจ้าเด้อ
ว่าจะมาต่อ
ก็อย่าลืมนะครับวันที่ 24 นะครับ ที่งานประเพณีวัดภูนะครับก็ไผทีมมากเพลงของพี่สนุกสิงห์มานะครับหยิบเอามาฝากแต่งานเพลงดัง
ว่าเทวดาทั้งหลายก็มี
งานเพลงดังครั้งดีจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงใครที่อยากไปสนุกสนานด้วยกันก็อย่าลืมนะครับ 24 นะครับ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ 56 นะครับเจอที่งานประเพณีวัดภูไปให้ได้นะครับ
เต็มวงครับมวลแน่นอนเนาะน้องจ๋าขอบคุณหลายๆ
ไปหลายๆเด้อจ้า
จ้าสวัสดีครับ
สบายดี
สำบายดี